และสอง แจ้งนักกีฬา ทุกทีมการขอดู ER นะครับ ท่านต้องรอให้ลูกตายก่อนถ้าลูกมีปัญหา แล้วก็ต้องให้ผู้จัดการทีมนะครับเดินมาขอไม่ใช่ให้นักกีฬาทุกมาโวยมา ลุมกันมาขอนะครับ ให้ผู้จัดการทีมคนเดียวนะครับที่มีสิทธิ์ขอดู ER ให้มาแจ้งผู้ตัดสินที่หนึ่ง เราต้องรอให้ลูกตายก่อนนะครับ
ระวังระวังระวังน้อง
มาชมรอบรองคู่ที่2ครับออนไลน์กันแบบยาวๆเหมือนเดิมครับ มาดามพิมพ์ในชุดสีชมพูครับกับน้องเปียโนครับในชุดสีเหลืองแดง
ปั๊บผมลืมจับเวลา
ไม่เป็นไรปล่อยเลย กดก็ได้กดเลยกดเลยช้ากว่ากันนิดเดียวเลยกดเลยจับเวลาเลย เราจะได้ดูเวลาเวลาไม่มีปัญหาเราจะได้หาง่ายเวลาง่าย เราแค่ดูเวลาไม่เฉยๆเราไม่ได้ดูเวลา
เป็นบอลจากหน้าประตูครับยกยาวยาวมาจังหวะนี้ครับแหมน้องเปียโนครับได้ทุ่มครับจังหวะนี้ มาชมครับรอบรองคู่ที่2ครับวันนี้เราออนไลน์กันแบบให้ดูเป็นคู่เป็นคู่เลยฮะ เราจะได้กลับไปดูย้อนหลังของเราครับแคปได้ครับเอาแต่โอ้ดูที่แม่ยังเอาตัวรอดได้ครับเกือบไปแล้ว โอ้เหลืออีกไม่เยอะแล้ว เราก็จะทราบแล้วครับว่าใครครับจะคว้า แชมป์รายการ เอ็นดูโอเพ่น ครับ U23 ไปครองครับ อีก2นัดครับ ไปรอชิงแล้วนี่ก็คือนินดาครับแหมการ์ดนางฟ้าทำงานครับ เดินทางเข้าสู่รอบชิง อยู่ที่ทีมนี้แหละครับจะเป็น มาดามพิมพ์หรือน้องเปียโนครับจะเข้าไปเจอกับนินดาในรอบชิงชนะเลิศครับ ยิงเอาชนเสาครับโอ้โห ยิงโอ้โห ติดเซฟครับจังหวะนี้ โอ้ ตายแล้วแม่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับผู้รักษาประตูของ น้องเปียโนระวังครับระวัง ไม่ออกไม่ออกไปต่อเล่นต่อย้อนหลังกลับไปครับมาดามพิมพ์ บนกลับแม่เอาแล้วมาดามพิมพ์ดักได้แบบนี้ยิงไกล โดนเตะทิ้งครับแล้วก็ออกข้างไปครับ โอ้เสียวไส้เหลือเกินครับ เล่นหน้าประตูของตัวเองครับสำหรับมาดามพิมพ์พลิกได้แล้วยิง โอ้โห ล่างทองเข้าหรือเปล่าครับผู้รักษาประตูของน้องเปียโน โอ้ เซฟ3 ครั้งติดติดกันแล้วครับ แหม องค์ลงในรอบรองรอบชิงนี้เอาแล้วครับโอ้จังหวะนี้โดนกรรมการ เป็น จังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอล ฟาวครับกรรมการให้เป็นฟาว โดนใบเหลืองครับผู้เล่นของน้องเปียโน โอ้ไม่แน่แล้ว <laughs> ตอนนี้นี่ ยกมาเข้า โอ้โห 4 ครั้งแล้วครับ <laughs> โอ้ มากับดวงครับโอ้ ทั้งเสาทั้งคานทั้งเซฟครับสำหรับน้องเปียโน โอ้ยังครับยังเจาะไม่ได้ครับสำหรับมาดามพิมพ์ เอาแล้วก็ฟาวครับจังหวะนี้ เอาแล้วครับจังหวะนี้นี่ถือว่าได้ลุ้นแล้วครับ เสียงนกบินมาเขี่ยเปลี่ยนจุดแล้วเจอชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรจะเป็นเสาขนาดนี้ครับสำหรับมาดามพิมพ์ครับ โอ้ สามเสาแล้วครับ เป็นบอลทุ่มของน้องเปียโนครับ โอ้ผ่านมือผู้รักษาประตูครับแต่มันไม่ผ่านเสาไปสักทีครับ ระวังครับระวังหน้าระวังระวัง ล้มลงไปกรรมการบอกเล่นต่อไป มาดามพิมพ์แม่เป็นผู้เล่นของน้องเปียโนออกไปครับทุ่ม จี้เข้าหา ยกแล้ว ยกมาทางหน้าครับ คืนหลังกลับไป มาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์ครับ ไหลออกมาทางด้านกว้าง ไหลข้างในเคาะ1 2ปึ้นชนเรา ชนคานอีกแล้วครับโอ้ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ครับโอ้โห หลวงพ่อปัดเป่าหลวงพ่อป้องครับของ น้องเปียโนครับทำงานครับตอนนี้ โอ้ ถึงปัดป้องถึงเอาไว้ที่เสาครับโอ้ หลวงพ่อเสาหลวงพ่อคานครับตอนนี้มาหมดแล้วครับ ทุ่มโหนกออกข้างครับกลายเป็นบอลทุ่มของมาดามพิมพ์ เล่นจังหวะนี้ครับ ทุ่ม เปิดเข้าไปเอาแล้วชนเข้าครับโอ้โห โอ้ เอาครับเอาครับยังไม่ท้อครับมาดามพิมพ์ โอ้ย เอาแล้วดูน้องเปียโนนานๆมาทีครับ เป็นบอลของน้องเปียโนครับจังหวะนี้ โอ้ ทุ่ม บอลทุ่มของน้องเปียโน หลอกสวยครับจังหวะนี้ครับมาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์แม่ แทงมาด้านในครับ ถึงแล้วโอ้โหระวังครับระวัง พอไป ยกยาวยาวมายิ่งใจว่ะเนี่ยบอลมันปิ้นออกไปไกลเลยครับ ยกยาวๆมา เป็นบอลของ น้องเปียโนยกมาจังหวะนี้ติดเพื่อนของมาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์ยกมาข้างหน้าแล้วไปต่อ มีอะไรหยุดไหมโอ้โหเซฟครับแม่ ยังครับยังไม่มาครับลูกขึ้นนำของมาดามพิมพ์ เกมบุกดีกว่าเซฟเลยโอ้โหเสา โอ้ อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้ ข้างสนามนี่อึ้งกันแล้วครับตอนนี้ โอ้สี่เสาห้าเสาแล้วครับ ไม่ติดเสาก็ติดคานไม่ติดคานก็ติดเซฟครับตรงนี้ ยกไหมแม่จังหวะนี้ต้องคืนหลังกลับมานิดนึงครับตั้งโซนกันใหม่ เคาะสั้นๆเล่นออกมาในพื้นที่แคบๆได้แล้วก็ยิงติดเซฟอีกครับ โอ้ย เอาแล้วมาแล้ว โกล คือครับนี่แหละครับแก โอ้โห มีผู้เล่นของน้องเปียโนเจ็บครับ ไหวไหมครับ รอสัญญาณจากนกหวีดครับ เรียนถึงมีน้ำเต้าหู้บอกเก่งอย่างเดียวไม่พอแล้วสนามนี้ครับใช่แล้วครับต้องมีดวงด้วยครับแบบนี้ครับ ต้องเก่งบวกเฮงบวกดวงแล้วแบบนี้ ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้เมื่อกี้ ยกยาวยาวมา แทงมาครับ ยกอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ติดผู้เล่นของน้องเปียโนไป ทุ่มเข้ามาโบกติดเซฟอีกครับโอ้โห วางออกมาครับน้องเปียโนโดนมาดามพิมพ์แย่งมาได้แล้วก็ปั๊มมันอยู่เอาแล้วน้องเปียโน
บอน้องอย่าเฝ้า
น้องเปียโนแกะออกมาได้แล้วก็มา2คน3คนแล้วก็ยิงไกลฉลับครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นเตะมุม โอ้โหติดเซฟเหมือนกันครับ ตอนนี้เป็น แนวรับของทั้งสองทีมครับทำงานครับ ต้องบอกว่าแนวรับของทั้งสองทีมทำงานหนักแล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเปิดบุกใส่กัน อยากให้มันจบในเวลาแล้วแบบนี้มาดามพิมพ์ ยิงไป ยังไม่ได้อีกครับโอ้โห กรรมการให้เป็นเตะมุมครับ โอ้ทุกอย่างนี่ perfect หมดแล้วครับเหลือแต่ประตูครับ เล่นสั้นๆแล้วก็มีเหนียว จังหวะนี้ลงง่ายไปหน่อยครับยังไงครับกรรมการบอกลงง่ายไปหน่อยบอกลุกขึ้นมายังไงครับยังไงครับ มาดามพิมพ์แทงมา ยิงครับแต่ ยังปั๊มมันอยู่ โอ้ฟาวครับกรรมการให้เป็นบอลของ น้องไปดูครับ กรรมการครับฝ่ายผู้จัดการทีมของมาดามพิมพ์ขอเช็ควีอาร์ครับ จังหวะเมื่อกี้นี้ครับกรรมการเราหนึ่งดูแล้วครับหยุดเวลาครับ เดี๋ยวครับกรรมการออกไปดูให้ครับ จังหวะเหนียวลังในคลิปนี้ครับ กรรมการครับเชิญเลยครับดูวีอาร์พร้อมกันทั้งสองคนเลยครับ กรรมการไปเลยครับไปเลยกรรมการไปดูเลยครับตัดสินเอง เดี๋ยวดูให้ครับแป๊บนึงครับหน้าที่เป็นของกรรมการครับเราดูครับ กรรมการหยุดเวลาไว้อยู่ครับ
โอ้จาน
ครับเดี๋ยวดูให้ครับ มาแล้วดูครับ นาทีที่12กว่าๆครับที่หน้าจอครับที่หน้าจอเวลาของ ไลฟ์ ดูแล้วครับกรรมการดูแล้ว ไม่ได้ครับกรรมการตัดสินจังหวะนี้ไม่ได้ครับ ใจเย็นครับระวังครับ มาชมกันไปครับตอนนี้ครับ ยกมา จังหวะนี้เอ้า มาดามพิมพ์ แม่เจอน้องเปียโนเตะขึ้นมาครับกลายเป็นบอลของ น้องเปียโนครับ บุกน้อยกว่าครับ นี่อะไรนี่ครับแม่ พลิกได้พลิกได้ไหมหันหน้าเข้าหาประตูไม่ได้ครับยังเป็นบอลของมาดามพิมพ์อยู่ มาดามพิมพ์โล่งๆแล้วโอ้โห จับยาวจับยาวไปหน่อยเอ้า ได้ไหมไม่ได้ลูกนี้ โอ้ โอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ โอ้ ใครเห็นก็ว่าเข้าครับ โอ้ ยิงหักข้อออกไปเองครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อครับเมื่อกี้ครับหนึ่งๆแล้วครับ มาได้โอ้ย โอ้ครับไม่อยากจะเชื่อครับ ยังมีเวลายังมีเวลาครับทั้งสองทีมครับโอ้โห ไม่แน่ครับแบบนี้จะไปถึงดีกาได้ง่ายๆฮะ โอ้ยิงอยู่ฝ่ายเดียวครับแต่ยังไม่เป็นประตูครับ เข้าสองครับจังหวะนี้ ทำอะไรต้องรีบทำแล้วตอนนี้ครับ มาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์ล็อก ยิงได้อีกไม่ตรงกรอบครับ กรรมการให้อีก3 นาทีครับ3 นาทีท้าย โมงเช็ดมา ผู้รักษาประตูของมาดามพิมพ์ต้องเตะทิ้งไปก่อนครับกลายเป็นบอลทุ่มของน้องเปียโน น้องเปียโนทุ่ม เป็นบอลทุ่มของน้องเปียโน น้องเปียโนเจอมาดามพิมพ์หัวขึ้นมาเอาแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้มาดามพิมพ์มาดามพิมพ์มาดามพิมพ์สับสับ ยิงเอาแล้ว เรียบร้อย โอ้ มาจนได้ครับในช่วงทดนาทีแรกครับ1-0ครับมาดามพิมพ์ครับยิงออกนำน้องเปียโนไปแล้วครับตอนนี้ สกอร์บอร์ดครับแพทย์ประจำทีมของมาดามพิมพ์ครับเชิญครับ แพทย์ประจำทีมของมาดามพิมพ์ครับ เดี๋ยวกรรมการหยุดเวลาให้ครับ โอ้เอาจนได้ครับความพยายามของมาดามพิมพ์ครับทั้งเสาทั้งคานทั้งเซฟทั้งหลุดกรอบโอ้โห ยิงเป็นสิบสิบฮะ แต่มาสำลิดผลในช่วงทดเวลานาทีแรกครับโอ้โห โอ้โหครับสุดยอดแล้วลูกนี้ฮะ ได้ เอาครับตอนนี้ข้างสนามครับ โอ้ฟาวครับฟาวใจเย็นเลย เล่นออกไปครับสำหรับมาดามพิมพ์ มาดามพิมพ์จะยื้อหรือยังไง ยังเก็บได้แต่ยังเล่นแบบเดิมครับยังบุกเข้าใส่ครับ เอาไม่ได้ก็ไม่เสียถ้าได้เพิ่มยิ่งปลอดภัยครับแม่ เอาแล้วครับน้องเปียโนต้องทำครับจะอะไรทำไม่จะทำครับ2 นาทีท้าย เอาแล้วมาใหม่แม่เข้ามือครับ คว้างเร็วออกมา แม่ ออกข้างครับ กลายเป็นบอลของมาดามทีม ช่างแดงบอก พรุ่งนี้มีพาเด็กไปแข่งครับเลยรีบกลับบ้านครับวันนี้ครับ <laughs> เอาแล้วครับเป็นฟรีคิกของน้องเปียโนครับ หลังจากจบรอบรองชนะเลิศคู่นี้แล้วจะทำการพักกันสัก โอเคครับ ตามนี้นะฮะหลังจากจบรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ครับเราจะทำการพักกัน10 นาทีครับ <laughs> พักกัน10 นาทีครับเพื่อให้คู่ชิงชนะเลิศมีความพร้อมที่สุดครับ รอบรองชนะเลิศแล้วครับคำถามในออนไลน์ รอบรองชนะเลิศคู่ที่2แล้วครับ นินดาครับไปยืนรอชิงครับอยู่ที่ว่าใครจะเข้าไปชิงครับระหว่างมาดามทีมกับ น้องเปียโนโอ้เข้าหนักครับจังหวะนี้ใบเหลืองมานะครับ โอ้ โอ้มาชมเกมในสนามต่อครับ ชมเกมในสนามกันต่อครับในตอนนี้ มาดามพิมพ์ต้องย้อนหลังกลับมาครับ ตั้งโซนกันใหม่ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นมาดามพิมพ์ครับเอาชนะน้องเปียโนไปได้1-0ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับมินดาครับแหม พักกัน10 นาทีครับเดี๋ยวมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับ น้องๆครับอันดับ